สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตัดผมทรง รองเปิดข้างรองทรงต่ำนะครับ ไว้บน ตอนแรกผมก็จะแบ่งผมแบบนี้นะครับ แบ่งตามมุมผมตามแฉกตรงนี้ครับ แบ่งลงมาเลยครับ ตามที่ตามในรูปเลยครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะครับ คือลูกค้าต้องการเปิดข้างรองทรงต่ำเบอร์สองนะครับ คือลูกค้าไม่ต้องการด้านข้างขาวมากครับ ลูกค้าต้องการเป็นเปิดข้างรองทรงต่ำเบอร์สอง ผมก็จะขึ้นเบอร์สองเลยครับ ไถตรงๆกันเลยครับ ไถเพื่อสร้างกรอบทรงครับ หัวนี้ลูกค้าต้องการไว้ด้านบนนะครับ เป็นเปิดข้างรองทรงต่ำเบอร์สอง ด้านนี้ก็เอียงครับ เอียงมาหากรอบทรงที่เราขึ้นด้านข้างไว้ครับ เอียงแล้วก็เผยครับ ตอนเอียงนี่ให้เราใช้ปัตเตอร์เลียนแค่ครึ่งครึ่งครึ่งใบนะครับ จะกินแค่ครึ่งเดียวนะครับ ไม่ได้กินเต็มหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ ตอนเอียงครับ ด้านหลังก็เป็นรองทรงต่ำครับ รองทรงต่ำก็เอาขึ้นนิดเดียวครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ไถตรงๆขึ้นเลยครับ พอได้ฉากตรงนี้แล้วให้เราเอียงแบตเตอรี่ครับ ไปเชื่อมกรอบทรงครับ เอียงแล้วก็เผยครับ หลังจากที่เราได้กรอบทรงแล้ว ต่อไปผมจะใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ มาเก็บขอบนิดเดียวนะครับ ขึ้นประมาณ หนึ่งเซนครับ หนึ่งเซนรอบไปเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า ครับ ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า ครับ เก็บรอบเลยครับ เก็บขึ้นนิดเดียวนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการเปิดข้างรองทรงต่ำเบอร์สองครับ เราต้องให้เหลือเบอร์สองไว้เยอะๆครับ หนึ่งจุดห้า เก็บขอบไปเรื่อยๆครับ รอบเลยครับ เอียงครับ เอียงใช้มุมตะเลี่ยนครับ เก็บนิดเดียวครับ ช่วงหลังใบหูครับ ปรับฟันลงครึ่งนึงนะครับ เราจะไม่ปรับสุดครับ เพื่อเชื่อมขึ้นไปหา เบอร์สองอีกนิดนึงครับ เพื่อความละเอียดครับ เพื่อความกลมกลืน เห็นไหมครับ เริ่มสวยแล้วครับ ด้านท้ายทอยครับ ก็เบอร์เดิมก็เบอร์ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมครับ เผยเก็บเศษผมนิดเดียวครับ เพื่อไว้กันครับ ปรับลงครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ เชื่อม ขึ้นอีกนิดนึงครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ เก็บนิดเดียว เฉพาะขอบครับ เผยครับด้านหลังใบหูเผยแล้วก็เอียงครับ เผยเราก็ดูด้วยครับตรงไหนกลมเกินแล้วก็ขยับขยับไปเรื่อยๆครับ ปรับฟันลงครึ่งนึงเพื่อเชื่อมขึ้นไปอีกนิดนึงครับ เพื่อความกลมกลืนครับ ต่อไปผมจะเก็บขอบนะครับ เก็บขอบกรอบทรงนะครับ ขอบด้านบนครับกรอบทรงเก็บด้วยกรรไกรฟันปลาครับ ยกหวีตั้งขึ้นกรอบทรงแล้วก็สับได้เลยครับส่วนไหนที่เกินออกมาครับ วางหวีไปตามกรอบทรงนะครับ ส่วนเกินมาก็สับออกเลยครับ เพื่อให้ไม่เป็นขอบมากครับ เพื่อให้กลมกลืน นะครับ วางหวีตามกรอบทรงครับส่วนที่เกินมาสับครับ บางจุดก็จะเกินมาเยอะนะครับ บางจุดก็จะ ไม่เยอะครับ ตัวไหนเกินมาเยอะก็สับย้ำๆครับจนกว่าจะ ออกหมดครับส่วนที่เกินครับ เห็นไหมครับ สับรอบเลยครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับยกขึ้นมา ส่วนในเกินก็สับออกครับ หลังจากที่ใช้กรรไกรฟันปลาสับรอบแล้วนะครับ ผมจะใช้เบอร์สามครับ มาเก็บขอบอีกนะครับ เพื่อ เก็บให้ละเอียดอีกครับ เพราะว่าตอนแรกขึ้นทรงเบอร์สองใช่ไหมครับ เราต้องเก็บขอบด้วยเบอร์สามครับ ก็เก็บให้ละเอียดอีกครับ หลังจากที่เราสับ กรรไกรฟันปลาไปครับ อาจจะมีส่วนที่เกิน หรือยังไม่ กลมกลืนมากครับ เราก็ใช้เบอร์สามครับ เก็บนิดเดียวครับ เพื่อเพิ่มความละมุนมากขึ้นครับ เห็นไหมครับ เริ่มสวยแล้วครับ นี่คือเปิดข้างรองทรงต่ำเบอร์สองครับ ไว้ด้านบนครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ ดูรอบๆครับ ต่อไปแล้วก็กันขอบให้ลูกค้านะครับ กันสวยๆครับ กันสวยๆคมๆงานก็จะออกมาดีนะครับ กันตามรอบเลยครับ แต่ตอนกันผมจะไม่ได้กันให้ดูนะครับ มาดูตอนกันเสร็จครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหลังผมจะกันตรงนะครับ เปิดข้างรองทรงต่ำเบอร์สองไว้ด้านบนครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ